เราก็มาถึงที่พักเราแล้วนะครับ แอทที บูทีค โฮเทล นะครับ โอเคมองภายนอกดูดีเลยทีเดียวนะครับ งบประมาณมาเที่ยวที่นี่นะครับ 2,000 นะครับ ก็จะได้ห้องนอน ที่พร้อมอาหารเช้าแล้วนะครับ ถือว่าไม่แพงเลย และได้โรงแรมระดับ4ดาวครึ่งนะครับ4ดาวครึ่งเนี่ย agoda เขาจะอันดับไว้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะ ไปดูภายในกันดีกว่า โอเค ไป โอเค ทางเข้า
รีวิว
อยู่ตรงนี้นะครับ
รีวิว
เขาตกแต่งสไตล์ ดู loft ดีนะครับ แอทที บูทีค โฮเทล
นะคะ
ก็เราคงไม่จอดข้างบนหรอกนะ <laughs> เพราะเราไม่ใช่เบนซ์
เฮ้ยทำไม ไปไหน
โอเค นี่ครับพนักงานก็มาต้อนรับ เอ้ย ไม่ใช่มาโบกรถนะครับ โอเค
ข้าง
โอเค เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะเช็คอินกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูภายในห้องพักนะครับ แล้วก็จะพาเดินดูภายใน โอเค เปิดประตูเข้ามานะครับ ก็
ก็จะเจอ BigChorn เลยนะคะ
นี่นะครับ ตามภาพเลยแล้วกัน ผมก็บรรยายไม่ถูกว่าเขาจะตกแต่งสไตล์ไหนนะครับ ตอนนี้เราจองผ่าน agoda นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วพันเกือบ
พี่หวาน
2,000 อ่ะ เดี๋ยวผมจะแคปมาให้ดูด้วยนะครับ พร้อมอาหารเช้า อาหารเช้าเป็นมินิบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่จะเป็นลานระเบียง เราได้ชั้น 5 มองออกไปก็จะเห็นทะเลนะครับ ก็ไม่ได้เอาห้องริมสุดนะครับ เพราะว่าตรงริมสุดนั้นจะเป็น sea view ราคาจะ up ขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้จะมีลานให้เดินได้นะครับ เป็นลานอเนกประสงค์ โอเค ตรงนี้จะเป็น ระเบียง ให้นั่งตากอากาศตากลมนะครับ ส่วนเตียงนอนจะเป็นแบบ นี้นะฮะ ดูแล้วจะ อันตรายสำหรับเด็กเล็กนะฮะ ถ้าเด็กโตแล้วก็ จะโอเค แต่ว่าน่าจะอันตรายสำหรับเด็กเล็กนะครับ เพราะว่าน่าจะชอบปีนอย่างนี่เลย ชอบปีนมาก แล้วก็ โดยรวมก็นี่เป็นกระจก ตู้เย็น เดี๋ยวดูตู้เย็นครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเค มีน้ำ2ขวดนะครับ
มีมดด้วย มีมดดำเดินด้วย
แฟนบอกมีมดดำแล้วก็จะมี เสื้อคลุม กระจกนะครับ โอเคไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะมีแปรงสีฟันให้นะครับโอ้ที่นี่ดีแปรงสีฟัน สบู่ยาสีฟันด้วยนะครับก็จะ แยกโซนแห้งเปียก ตรงนี้จะมีกระจกเวลาอาบน้ำเลยนะครับ โอเค ก็โดยรวมก็โอเคนะครับสำหรับผมได้ห้องที่ จะค่อนข้างสมบุกสมบัน ก็ปลั๊กมีเยอะดีนะครับโอ้ที่นี่มีไดร์เป่าผมด้วย นี่แหละ ถ้าใครมีแฟนนะครับพาแฟนไปมีไดร์เป่าผมอาบน้ำสบาย แล้วก็ทีวีนะครับที่นี่เป็น จานดาวเทียมนะครับ เตียงนุ่มดี โอเค ก็ภายใน ดูสะอาดสะอ้านดีครับไม่น่ากลัว นี่แหละที่ผมบอกว่าจะอันตรายสำหรับเด็กๆก็คือนี่นะฮะ <coughs> ปีนแล้วก็อาจจะหัวโพกได้ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวจับ เด็กแสบคนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวจุดอื่นของโรงแรมนี้ให้ดูอีกนะครับ
ไหนนอนยังไงคะ
โอเค
นอนสิ